สวัสดีครับทุกท่านผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ตอนนี้ ผมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นฮอกไกโด
Pausing workout.
อุณหภูมิรอบตัวผมตอนนี้ลบเจ็ดองศา ผมมาที่นี่เพื่อเตรียมตัว ในการเข้าแข่งขัน
Resuming workout.
ในรายการ หกหกสามสาม Ultra วิ่ง ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร ที่ประเทที่ประเทศแคนาดา เหนือเส้น Arctic Circle ที่อุณหภูมิลบสามสิบ ในโครงการระดมทุน ที เจ Run for Charity ผมขอความร่วมมือจากทุกท่านสนับสนุนผมเพื่อนำเงินทั้งหมดไปบริจาคให้กับสถานเด็กกำพร้าเพื่อสร้างห้องสมุด สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลเมตรที่ผมวิ่งได้ในการแข่งขัน นะครับ ผมมาซ้อมที่นี่ในวันนี้เพื่อที่จะสำรวจอุปกรณ์แล้วก็ เสื้อผ้าของผมว่าสามารถใช้ได้จริงในที่ที่อุณหภูมิหนาวมาก นะครับ ตอนนี้ผมวิ่งมาได้ทั้งหมด สิบสอง กิโลเมตรนะครับ และวันนี้ตั้งใจว่าจะตั้งใจวิ่งฮาล์ฟมาราธอนในสภาพอากาศแบบนี้ให้ได้ สิ่งเดียวที่ผมไม่ได้มีเสมือนการแข่งขันจริงก็คือลากเลื่อนของผม นะครับ ผมไม่มีไม่ได้พกลากเลื่อนมาด้วยนะครับ ทุกท่านครับข้างหน้าผมไม่มีไฟแล้ว นะครับ ผมจำเป็นจะต้องวิ่งในที่มืด และผมก็คิดไว้ก่อนอยู่แล้วว่าการวิ่งในที่มืดเอง ก็เป็นหนึ่งในสถานการณ์ที่จะต้องเกิดขึ้นจริงในอาร์กติกแน่นอนนะครับ ทุกท่านครับ เชิญวิ่งพร้อมไปกับผมครับ